Hello, great to be with you.
ส วัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG rover นะครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ยนาเวงนะครับ วันนี้กับผมเป้ยนาเวงครับจะพาเพื่อนทุกท่านมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับเป็นคู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับ
Time now to put the
ขุนค้อนเวสต์แฮมครับ
Let's hope both teams really have a
เปิด สนามต้อนรับการมาเยือนของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ ซึ่งการจำลองการแข่งขันแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 21 นะครับตั้งค่าให้ AI แข่งกันเอง โดยผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถ คอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะฮะและนี่คือรายชื่อทางฝั่งเจ้าบ้านครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ
What it does give you is two holding players in front
และที่สำคัญครับผมก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะเนื่องจากการจำลองแมตช์ขึ้นมา รายชื่ออาจจะไม่สมจริงเท่าไหร่ครับแล้วก็ เสื้อผ้านักเตะนะฮะ ยังไม่อัปเดตนะครับเนื่องจาก FIFA 21 นี้หยุดอัปเดตแล้วนะฮะยังไงก็รอ FIFA 22 ที่จะมาจำหน่ายช่วงวันที่ 1 ตุลาคมนะครับผม ยังไงก็ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ และนี่คือรายชื่อทางฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ 4-2-3-1 เช่นกันนะฮะ จัดชุดใหญ่ครับวันนี้ครับแมนยูนะฮะกองกลางมีแม็กโทยิงคู่กับป็อกบาครับ ในลูกมีกินวูดซานโชบูโน่ครับหน้าเป้าทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม หลังจากที่คู่เจอกันแล้วนะฮะที่บ้านของเวสต์แฮมนะครับแมตช์ต่อไปก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับที่ฟุตบอลลีกครับนะฮะ ที่บ้านของแมนยูนะครับผม ไงก็รอติดตามคลิปกันได้ครับก่อนแข่งเหมือนเดิมนะฮะ เอาละครับผู้ตัดสินครับเช็คความพร้อมนะฮะแล้วก็กำลังจะเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับ เริ่มเกมการแข่งขันเป็นด้านของเจ้าบ้านครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะวันนี้ครับเวสต์แฮมครับมาในชุดสีแดงเลือดหมูกางเกงสีขาวฮะ ส่วนด้านของปีศาจแดงครับมาในชุดเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวบุกจากขวาไปซ้าย
And he cuts inside.
เป็นบอลของแมนยูครับลุคชอเติมมาจังหวะนี้ตวัดเข้าในมาซานโช จะหักเข้าในครับติดโทมัสซูเซ็กฮะ เวสต์แฮมนี่แมนยูประมาทไม่ได้ครับถึงแม้ว่าผู้เล่นจะเป็นต่อครับแต่ว่าแหมในบ้านของเวสต์แฮมนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะ ออกบนหน้าครับมงชงมานี่คัดไลท์ครับให้มาที่โทมัสซูเซ็ก ด้านขวาสุดมีครับ เอาครับตรงด้านของโบเว่นนะโบเว่นคอสเข้ามาอาร์ติโอถึงบอลโอ้โหแต่ว่านี้ ไม่ตรงกรอบนะฮะ
In the form of a corner.
เอาลูกเตะมุมของเวสต์แฮมครับ เฟอร์นัลเปิดเข้ามาโรนัลโดมงสกัดไม่ได้ครับ
Played in rather well.
แถว2เป็นของเจ้าบ้านครับ เฟอร์นัล เออเอาตรงนี้ลูกชอแย่บอลไม่ได้ครับอาบซานโช ซานโชครับคืนไปที่ลูกชอก่อนนะฮะ ไหลเข้ากลางมาที่บูโน่ แม็กโทมิเน่ ให้ต่อมาที่โรนัลโด โรนัลโดหยอดด้านขวาเอาครับทางด้านของกรีนวูดนะฮะ วานบิซาก้า ยกเข้าในโรนัลโดพักบอลขึ้นมาที่แม็กโทมิเน่ บูโน่พลิกได้ครับ บูโน่ไหลมาคิโตโรนัลโดโอ้โหแต่ว่ายิงติดตัวนั้นของฟาเบียนสกี้นะฮะ จังหวะยิงครั้งแรกของโรนัลโดครับ ยิงยัดเสาแรกนะแต่ว่าฟาเบียนสกี้ไม่หลงนะฮะ เอาจังหวะลูกเตะมุมครับของแมนยูฮะเปิดย่อยๆโค้งๆมาขึ้นโมงวาลานตรงนี้โอ้โหแต่ว่าบอลมัน ออกหลังไปเยอะนะฮะราฟาเอลวาราน ลูกตั้งเตะครับของเวสต์แฮมฮะ ฟาบิสกี้ วางบอลยาวขึ้นมา ซูเซ็กครับ คูฟาว คูฟาวครับคืนมา ดอสันสาดยาวขึ้นมาครับแม็กไกวเก็บลูกกลางอากาศได้หมดนะวันนี้บูโน่ครับด้านซ้ายมีซานโช แม็กโทครับให้มาที่โรนัลโดแต่ว่าโดนโทมัสซูเซ็กครับดักได้เอาครับอันโตนิโอครับคนเดียวต้องรอเพื่อนนะฮะ ซูเซ็กหยอดเข้ากลางมา เจ้านี้ครับทำเสียบอลเองครับทางด้านของเวสต์แฮมอาร์ฟด้านซ้ายมาครับโรนัลโดให้มาที่ด้านของจอห์นซานโช ซานโชเลี้ยงจี้เข้ามาแต่ว่าโอ้โหคูฟาวครับยังทำหน้าที่ได้ดีนะฮะ คูฟาวโดนซานโชมากดดันครับแล้วก็วางลูกนี้มาอ้าวโอ้โหวางลูกนี้มีเสียวนะแม่เอาจ่ายพลาดครับเวสต์แฮมโรนัลโดครับดึงจังหวะอีกนึงโอ้แต่ว่าช้าไปแล้วนะ ยังได้ครับแมนอยู่บูโน่ครับโรนัลโดวิ่งทำทางก็กดด้วยขวายังตรงตัวสับนี้เรียบร้อยครับ1-0โอ้โหต้องยิงดาบ2กันถึงเป็นประตูครับโรนัลโด เรียบร้อยครับ นี่ครับโอ้โหโล่งๆคนเดียวนะ ยังดีครับลูกที่ยิงที่ทางด้านของฟาบิสกี้เซฟได้นี่ยังกระดอนเข้าทางโรนัลโดนะฮะ ครับตอนนี้ครับทีมเยือนครับออกมานำ1-0นะฮะจากการยิงของคริสเตียโนโรนัลโดในนาทีที่23นะฮะ
Goal for Manchester United, number 7,
เจ้าบ้านตอนนี้ลำบากแล้วนะฮะแม่
Cristiano Ronaldo.
เอาครับ ซูเซ็ก ทางด้านของโบเว่นนะฮะ คูฟาวเบิร์นจังหวะเดียวครับ โบเว่น แทงไหมยังไม่แทงโดนลุมมาจังหวะนี้เอาตลอดมาได้ไหลต่อมาเฟอร์นอลเข้าซ้ายไขว้ขึ้นมาซูเซ็กเสียบอลนะแมนยูจะสวนกลับเร็วนะบูโน่ ให้มาที่ว่าง โรนัลโดครับตามมาเก็บบอลนะ โรนัลโดรอเพื่อนนิดนึงครับโรนัลโด นี่กับซานโชครับโรนัลโด โรนัลโดครับโดนทางด้านของออกบอลหน้าครับแย่บอลออกข้างยังได้ทุ่มครับแมนอยู่ เอาโรนัลโดไม่เห็นรีบเกินไปครับดีครับลูกชอไม่พลาดนะฮะแม่ ปอกบาครับ ให้มาที่โรนัลโด โรนัลโดยังไงครับผ่านมา2คนโรนัลโดโดนเตะข้างหลังลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะฮะ ตรงนี้เวสต์แฮมโยนยาวมาเอาถึงนะฮะทางด้านของ เบนลาม่าครับถ้าอ่านชื่อผิดยังไงขออภัยด้วยนะเพื่อน ดีแคนไลท์ครับพาบอลหนีด้านข้างนะ คืนมาทางด้านของเคสเวล
Said Benrahma.
ตอนนี้ครับไหลเข้ากลางมาแล้วครับดีแคนไลท์เพื่อนเติมมาแล้วตรงนี้ซูเซ็กไหลต่อมาโอ้โหไม่ยิงนะแม่
Promising, but a goal kick the outcome.
เอาครับ ลูกนี้ยังไงฮะ น่าจะโดนทางด้านของเวสต์แฮมออกไปเองนะลูกนี้ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับสกอร์ยัง 1-0 นะตอนนี้แมนยูนำอยู่นะฮะ บูโน่ เฟอร์นันส์
Any sort of lead is important.
ขึ้นมาที่แม็กโทมิเน่
What have you made of it so far?
ครับเปลี่ยนแกนยาวๆแต่ว่ายาวเกินไปไม่โอ้โหบอล ออกเลยครับนี้
Still have some work to do at half time though.
แรงยังมีเยอะครับทางด้านของแม็กโทมิเน่วางลูกนี้ครับ
Second half, if they're going to dominate,
เอาลูกทุ่มของเวสต์แฮมครับ
could be key.
คูฟาวมาที่โบเว่น โบเว่นไปได้ไหมไม่ผ่านลูกชอ ลูกชอเติมเกมขึ้นมาเองครับวันทูหรือเปล่าบูโน่ให้ที่โรนโด โรนโดวนหาเพื่อนครับให้มาด้านซ้าย ซานโช คือมาที่ชอ เอาครับแม็กไกว
Setting off
แม็กโทมิ นี
a little bit too much here.
กินวูดครับหยอดด้านซ้ายสวยฮะซานโช
Make one of these
มีพื้นที่ครับ
count.
ชอ
Continues his run.
ลูกชอ วนหาเพื่อนอยู่ฮะยังจ่ายไม่ได้ลูกชอครับไหลเข้ากลางมาป๊อกบา
Keeping it moving.
ป๊อกบา ป๊อกบายึกยักอยู่ ป๊อกบาให้มาทางด้านของบูโน่ปัดไหมปัดลูกนี้หูแต่ว่าบล็อกได้เข้าทางป๊อกบาชิปเข้ามา เอาครับกินวูดจะไปเองครับแม่ลูกนี้ เวสต์แฮมเอาแล้วก็ตามมายิงบอลไม่ได้ครับแมนยูลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ การจะลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างเวสต์แฮมกับแมนยูครับแมนยูออกนำ1-0จากการยิงของโรนัลโด้นะฮะ เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม
He's been a joy to watch at this point. Sit back and enjoy him in the second half.
เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะเป็นทางฝั่งของแมนยูครับเริ่มเกมในครึ่งหลังนะ
First half showing.
เพื่อนๆครับผม รับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ฝากกด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG rover ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไงก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม ช่อง NAWENG rover ครับมีฟุตบอลดีๆให้ดู ทุกสัปดาห์นะฮะ โดยเฉพาะทีมแมนยูกับลิเวอร์พูลนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามากดติดตามไว้เลยนะฮะ ครับบอลที่แม็กโทมิเน่ครับ กินวูดนะ มาที่บูโน่ บูโน่โดนลุมสองครับเอาตัวรอดมาได้ พอป็อกบา ซานโชครับ บูโน่เก็บบอลลงสวยฮะบูโน่ คืนทีมแม็กโทมิเน่ ก็อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับแมตช์นี้ครับหลังจากจบเกมนี้ฮะคู่นี้เจอกันอีกครั้งครับที่บ้านของแมนยูนะในฟุตบอลลีกครับรอบที่3นะฮะ เพื่อนๆก็ทายสกอร์เข้ามาได้คู่นี้ครับว่าคู่จริงจะจบยังไงนะฮะ ทายกันเล่นนะฮะ เอาครับเวสต์แฮมครับ เฟอร์นัล จังหวะนี้สวยครับทันไหมฮะ เคสเวล ตวัดเข้าในเสาไกลแต่ว่าลูกชอมนี้เอาชัวมงออกหลังไว้ก่อนนะฮะ ยอมเสียลูกเตะมุมครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวครับแรด ขออภัยเป็นเมสันกินวูดครับโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งด้านของมาครับแรดฟอร์ดลงมานะฮะ เฟอร์นอลเปิดมาครับโอ้โหอันโตนิโอขึ้นโมงลูกนี้ ชอสกัดขึ้นมาครับบอลเข้าทางแรดฟอร์ดฮะ แรดฟอร์ดไปไม่ได้คืนมาที่วันบิซาก้า บูโน่ครับ สายสุดครับซานโช โรนัลโดครับ ปอกบา ซานโชฮะจังหวะนี้ ค่อยๆเคาะบอลขึ้นมาครับแมนยู ปอกบาโอ้หลบมาโอ้ยังสวยปอกบาลูกนี้กดด้วยซ้ายโอ้โหบอลมันเฉียวปากประตูไปได้ไหม นี่ครับ โอ้กดด้วยซ้ายเน้นๆครับพอปอกบาแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบนะฮะ แม่ถ้าเข้านี่สวยงามนะครับลูกสักครู่นี้แต่ไม่เข้านะฮะ เอาครับทางด้านของฟาบิสกี้ครับสาดบอลยาวขึ้นมา ข้างหน้าครับของเวสต์แฮมนี่อันโตนิโอยังเก็บบอลไม่ได้นะฮะ ภาพรวมครึ่งหลังนี่แมนยูดีกว่าครับ ปอกบาครับ แรดฟอร์ดให้มาเอาซานโชยิงโอ้โหบอลชนเสาแม่ ยังครับยัง1-0อยู่นะฮะ โอ้โหถ้าโดนลูก2นี่ถือว่าน่าจะผ่อนคลายได้เยอะสำหรับแมนยูแต่ว่าลูกเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ เอาเฟอร์นัลครับให้ที่โบเว่น โบเว่นคืนมาที่อันโตนิโอ ดีแคทไลท์ครับ เคสเวลเติมมาแล้ว เคสเวลยังได้อยู่ครับ โอ้โหวานบิสก้าครับถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับ ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วฮะ สกอร์ยังเท่าเดิมครับแมนยูยังนำ1-0นะฮะ ซานโชครับเล่นกับโรนัลโด โรนัลโดหยอดมาสวยครับข้ามหัวทางด้านของเวสต์แฮมมา ซานโช คืนมาครับอาร์ฟชอ โรนัลโด โรนัลโดแทงไหมไหลมาโอ้โหแม่ตรงนี้ครับวิ่งลงตำแหน่งกันนะแมนยูโอ้โห เอาครับเป็นบอลของเวสต์แฮมครับ ดูนี่ครับบอลโดนโรนัลโดออกครับเป็นลูกทุ่มของเวสต์แฮมมีการเปลี่ยนตัวทางด้านของแม็กโทมิเน่ครับ โดนถอดออกฮะแล้วก็ทางด้านของเฟร็ดลงมานะฮะ เดคไรครับมาที่เฟอร์นัล อันติโอดอสันครับ ซูเซกมาขวาสุดที่โบเวน ซูเซกสวยครับเฟอร์นัลตรงนี้ไม่ผ่านแม็กควาย เอาครับแมนยูครับ มาแล้วครับ ตรงนี้ออกบูน่ายังโมงสกัดไม่ได้ฮะ ช่วงท้ายของครึ่งหลังครับตอนนี้เวสต์แฮมเริ่มเร่งเกมแล้วนะฮะ
More chance. They need that chance right
แต่ว่าในรับของแมนยูครับยังไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นนะวันนี้ เอานี้ไม่รับหน้าด้วยครับแรดฟอร์ดเอาบอลลงนะครับ แรดฟอร์ดให้มาทางด้านของบูโน่ครับคืนที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเข้ากดโทษบูโน่ตรงนี้ยิงโอ้โหเบาหน่อยครับติดบล็อกยังได้อยู่ไหลมาแรดฟอร์ดยิงเรียบร้อยครับ2-0นะฮะ ไม่รอดครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแมตช์นี้ฮะ
Well, we could take another look at this. It's a lovely little
ตรงนี้ครับโอ้โหไม่ล้ำหน้าครับตรงนี้เรียบร้อยครับ2-0
from here, under all sorts of pressure from the defender. He just about keeps him at bay and finishes with aplomb. Great
ตอนนี้เวสต์แฮมนี่งานหยาบแล้วนะฮะ โดนไป2ลูกนะครับ ช่วงท้ายเกมเปิดลูกนี้ไม่แม่นฮะ ชอก็ปล่อยบอลออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะของแมนยู ดิกอาร์วันนี้ครับสบายครับวันนี้ครับยังไม่เซฟเลยนะวันนี้ดิกอาร์ หวังว่าของจริงจะเป็นแบบนี้ครับยังไงก็เอาใจช่วยกับแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านด้วยนะขอให้สมหวังครับผม แล้วก็แฟนบอลทุกๆทีมเลยนะฮะ แล้วก็ขอให้สนุกกับการดูฟุตบอลครับผม ลูกชอครับ ให้มาซานโชเล่นกับชอ ซานโชไหลมาปอกบาตวัดขึ้นมาที่โรนัลโดแทงมาปอกบาโอ้โหนี่แม่ โรนัลโดนี่ชิงให้อย่างสวยนะฮะแต่ว่ายิงไม่เข้าครับปอกบา ครึ่งหลังครับกรรมการทด3นาที ดูครับว่าช่วงทดเวลาเวสต์แฮมจะตีใครแตกหรือเปล่าฮะ ตอนนี้ทดมา2นาทีแล้วครับเพื่อนๆ คูฟาววางมาเอามีล้ำหน้าครับแล้วก็ น่าจะเรียบร้อยครับแมตช์นี้ครับมีการเปลี่ยนตัวนะฮะทางด้านของ
Substitution for Manchester United coming off the pitch, number 7,
แมนยูครับถอดโรนัลโด้ออกครับแล้วก็ส่งด้านของคาวานี่ลง
Cristiano Ronaldo.
มานะ ฮะ
Coming onto the pitch, number 14, Edinson Cavani.
คาวานี่จะได้จับบอลหรือเปล่าต้องดูนะฮะคาวานี่ได้จับไหม เอาได้พักบอลหนึ่งครั้งนะคราวนี้แล้วก็เรียบร้อยครับ หมดเวลาการแข่งขันครับการจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ ก็เป็นในด้านของแมนยูครับบุกมาชนะ2-0คว้า2แต้มกับเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลNAWENGขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
Rashford, Lee, your thoughts? Well, that was a really, really good performance from the lad and a goal to boot. Really delighted with that goal, I'm sure he is.